สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Champion Share ครับวันนี้เราก็มารีวิวหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นหุ้นที่ร้อนแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเป็นหุ้นใน sector ของ Cosmetic หรือว่า Beauty Care นั่นเองครับนั่นก็คือหุ้นของ ELF Beauty นะครับไหนใครเก็บหุ้นนี้กันบ้างครับวันนี้เราจะพาทุกๆคนครับไปเจาะลึกแล้วก็รีวิวหุ้นนี้กันสักหน่อยนะครับว่าเขามีดีอะไรนะครับทำไมราคาถึงได้พุ่งดีเหลือเกินนะครับแต่ก่อนไปดูคลิปนะเพื่อนๆฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับรวมถึงสามารถคอมเมนต์พูดคุย กันได้นะครับเพื่อนๆและหากใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับช่องของเรามีคลิปหลากหลายเลยนะครับเพื่อนๆลองหาดูตาม playlist ช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าเว็บไซต์ของ ELF Beauty เพื่อรู้จัก Product ของเขาสักหน่อยดีกว่านะครับเพื่อนๆซึ่ง ELF Beauty เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายเพื่อนๆเราจะรู้จักเขาในนามของบริษัทที่จัดจำหน่ายเครื่องสำอางนะครับที่ราคาย่อมเยานะครับซึ่งเขาเนี่ยก็มีทั้งผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเครื่องสำอางต่างๆนะเพื่อนๆภายใต้แบรนด์หลักของเขานะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็น4 sector นะครับเพื่อนๆ4แบบนะครับอันที่1ก็คือ ELF Cosmetic นั่นเองเพื่อนๆก็เป็นเครื่องสำอางนะครับที่ ราคาประหยัดนะครับเน้นคุณภาพความหลากหลายนะครับมีทั้งผลิตภัณฑ์สำหรับใบหน้าดวงตาริมฝีปากและเล็บนะครับเพื่อนๆผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด Product ให้นะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าจะสรุปเป็นสั้นๆให้เพื่อนๆได้รู้แล้วกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีพวก primer นะเพื่อนๆมี Liquid Filter นะครับมี Power Grip Primer นะครับอันนี้ใครที่ รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ก็สามารถมาเสริมเพิ่มเติมผมได้นะครับก็มีพวก CC Cream นะครับมี Eyeshadow อะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆใน sector ของอันที่2นะเพื่อนๆก็จะเป็น ELF Skin นั่นเองครับก็ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวราคาประหยัดนะเพื่อนๆเน้นส่วนผสมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะเพื่อนๆผลิตภัณฑ์ยอดนิยมของเขาเลยนะครับนั่นก็คือ Holy Hydration Face Cream นั่นเองนะเพื่อนๆครีมบำรุงผิวหน้านะครับให้มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนั่นเองนะครับ Poreless Putty Primer นะครับก็จะเป็น Primer เนื้อ Putty นั่นเองครับมี Super Clarify มี Cleaner นะครับมี Cleansing อะไรพวกนั้นต่างๆเนาะรวมถึงพวก Acne Fight ต่างๆ Spot Gel นะครับก็มีเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆและ segment ที่3ของเขานะครับก็คือ Well People นั่นเองนะครับเครื่องสำอางที่เน้นส่วนผสมมาจากธรรมชาตินะครับปราศจากสารเคมีที่เป็นอันตรายนะเพื่อนๆผลิตภัณฑ์ยอดฮิตของเขานะเพื่อนๆก็จะเป็นพวกมัสคาร่านะครับที่ช่วยเพิ่มความยาวของ ขนตานะครับให้หนาแล้วก็ดูสวยงามนี่มัสคาร่าตัวนี้เลยนะครับรวมถึงมีพวก Multi Action Moisturizer SPF 30 อะไรพวกนั้นนะครับ Moisturizer ครีมกันแดดนะครับ นะครับแล้วก็มีครีมบำรุงผิวหน้าต่างๆนะครับแล้วก็ segment ที่4ของเขานะเพื่อนก็จะเป็น Key Soul Care นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเครื่องสำอางที่ พัฒนาโดย Alicia Keys นั่นเองนะเพื่อนๆ เน้นการดูแลผิวแล้วก็จิตใจเนี่ยให้ผ่อนคลายนั่นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ยอดนิยมของเขานะเพื่อนๆก็จะมี Skin Transformation Cream นะครับ ก็เป็นครีมบำรุงผิวหน้านั่นเองครับ มี Golden Cleanser นะครับ Cleanser ที่ทำความสะอาดผิวหน้านะครับ มี B Laminate นะครับ Exfoliator นะครับ ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวนะเพื่อนๆก็โหเยอะมากเลยจริงๆนะครับ จริงๆ น่าจะมีเยอะมากกว่านี้อีกนะครับ มีComforting Balm นะครับ balm บำรุงผิวนะเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็ยังมีอันอื่นๆอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกแปรงแต่งหน้าครับ อุปกรณ์เสริมความงามนะครับ เซตของขวัญนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ ELF กัน น่าจะได้ข้อมูลมากกว่าที่ผมสรุปมาให้ในวันนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูของที่ขายดีของเขากันหน่อยนะครับ ว่าจะมีตัวไหนที่ เราพอจะคุ้นๆบ้างนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเขาหน่อยดีกว่านะเพื่อนๆเนี่ยราคานะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์ของ US เนาะราคาก็จะแสดงเป็นเหรียญนะเพื่อนๆเนี่ย18 เหรียญ8 เหรียญ10 เหรียญ8 เหรียญเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกสรรเนาะไม่แน่ใจว่าในนี้เนี่ยมีสาวกของ คุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ELF บ้างหรือเปล่านะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าใช้ดีหรือเปล่านะครับเผื่อแบบป้ายยาคนที่ไม่เคยลองเนาะนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆให้เพื่อนได้รู้จักELF นิดนึงเนาะว่าเขาทำอะไรนะผลิตภัณฑ์เขาเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทีนี้นะครับเพื่อนๆเรามาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าตลาดของ cosmetic ทั่วโลกเนี่ย มันเป็นโอกาสให้เราได้เข้าไปลงทุนหรือเปล่านะเพื่อนอันนี้รวบรวมมาจากเว็บไซต์ของStatista นะเพื่อนก็จะเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติทางด้านต่างๆนะเพื่อนมีทุกแบบเลยนะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้าถึงข้อมูลฟรีของเขาได้เนี่ยวันละประมาณ 1-2 ครั้งนะครับเพื่อนๆนอกจากนั้นเพื่อนๆก็อาจจะต้องซื้อนะครับถ้าอยากจะได้สถิติอะไรที่เป็น Deep Insight เป็น Data Insight จริงๆครับซึ่งอันนี้ผมก็เป็นข้อมูลฟรีนะครับเพื่อนๆที่นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับก็ตลาดของ Cosmetic เนี่ยเขาวิเคราะห์เนาะว่าจะมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆนับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะครับเนี่ย อันนี้เป็นเทรนด์นะครับแล้วก็ปี 2024 อยู่ตรงนี้นะครับมูลค่าทางการตลาดเนี่ย108 billion US ดอลลาร์ก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนๆและในอนาคตเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบเป็นขั้นบันไดนั่นเองนะครับ ก็ใครที่กำลังกังวลอยู่ว่าตลาดนี้เนี่ยจะตันแล้วหรือเปล่านะครับตราบใดที่คนยังรักสวยรักงามนะครับเพื่อนๆตราบใดที่คนยังดูแลตัวเองนะครับซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นเนาะใครๆก็อยากสวยอยากหล่อนะครับออกกล้องนะครับไปเจอเพื่อนไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้เนี่ยทุกคนก็ต้องแต่งหน้านะครับแม้ว่า เครื่องความสวยความงามเนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้หญิงโดยตรงนะครับแต่ผู้ชายสมัยนี้ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นนะเพื่อนๆลองสังเกตเทรนด์ของคนรอบตัวได้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Market Trend นะครับ ทีนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก FinSpace นะครับอันนี้ผมนำมาเป็น เขาสรุปมานะว่า skincare 7 เจ้าใหญ่เนี่ยก็ฟาดไป 90% ของตลาดแล้วนะครับ ซึ่งมีทั้งหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ใน US นะครับ แล้วก็หุ้นที่อยู่นอกตลาด US นะครับ อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเล่นๆแล้วกันนะครับ ก็อันดับ1นะเพื่อนๆก็เป็น L'Oreal Paris นะครับ อันนี้ก็อยู่ในตลาดของฝรั่งเศสนะเพื่อนๆ มูลค่าทางการตลาดเนี่ยคิดเป็น 48% ของตลาด beauty เลยนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็มีหลากหลายนะเพื่อนๆ มี CeraVe มีอะไรอ่ะ โอ้โห เยอะแยะนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรมากมายนะครับ อันดับที่2เพื่อนๆ Estée Lauder นะครับ อันนี้ก็คุ้นหูอยู่นะครับ เคยได้ยินบ่อยนะครับ อันดับที่3เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเห็นละกันนะครับอันดับ4นะครับก็จะเป็น Ulta นะครับ 6% อันนี้ ELF ไม่ใช่นะครับ EIFF หรือเปล่านะฮะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับมี Shiseido อันนี้ผมก็พอจะรู้จักบ้างครับ แล้วก็มีกาวนะครับเป็นแบรนด์จาก ญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะไม่ชัวร์ว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับ ใครที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน beauty ก็บอกกันหน่อยละกันนะครับ นะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่วิเคราะห์ตลาดของ cosmetic นะเพื่อนๆ อันนี้วิเคราะห์ไปจนถึงปี 2032 เลยนะครับ ซึ่งโอ้โหมันก็เติบโตจริงๆนะเพื่อนๆ ตลาด cosmetic นะครับ นี่นะครับ ก็เทรนด์เนี่ยนะแนวโน้มเนี่ยมูลค่าทางการตลาดเนี่ยก็โตขึ้นตลอดนะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเรามาดูCosmetic Market Share นะอันนี้เป็นข้อมูลเก่าของปี 2020 นะครับ ตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นตลาดของอเมริกานะเพื่อนๆ ตามมาด้วยตลาดของเอเชียนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ลงมาเป็นอันดับที่2นะเพื่อนๆ ยุโรปนะครับ มี Middle East นะครับ แอฟริกา แล้วก็ละตินอเมริกานะครับ ก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ Cosmetic Market Share ถ้าแบ่งเป็นตาม Category นะครับ ปี 2020 นะครับ พวก Makeup Color Cosmetic เนี่ยก็เป็นสัดส่วนที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วพวกน้ำหอมผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายรูปร่างอะไรพวกนี้ก็รองลงมานะครับ มีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะครับที่รองลงมา แล้วก็อันดับที่ top นะครับเมื่อปี 2020 ก็จะเป็นพวก skincare แล้วก็พวก sun ครับ ที่แบบครีมทาผิวป้องกันแสงแดดอะไรพวกนี้ รวมถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าอะไรพวกนี้ก็จะเป็น segment ที่อยู่ในอันดับที่ 1 เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถ้าแบ่งตามเพศนะเพื่อนๆ Market Share นะผลิตภัณฑ์ผู้ชายติด top เฉยเลยนะครับ ผู้หญิงแล้วก็ยูนิเซ็กที่ใช้ได้ทั้งคู่นะครับเพื่อนๆอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูพื้นฐานหุ้นกันหน่อยดีกว่าไหมเพื่อนๆนะครับ ELF Beauty หรือว่าตัวย่อ ELF นะครับเพื่อนๆก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดของอเมริกาด้วยนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้จักนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักเรามารู้จักหุ้นนี้ พื้นฐานไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเพื่อนๆทำผลตอบแทนไป 32.6 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ1 ปี 120% น่ะ โหดมากนะครับ5 ปีที่ผ่านมา 1,500% นะเพื่อนๆ ใครเก็บตั้งแต่ โอ้โห ปี 2019 เป็นต้นมาเนี่ยกำไรเหนาะๆเลยนะเพื่อนๆและยังไม่ถึง 10 ปีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่ยังไม่ได้เข้าตลาดมานานมากเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาทำผลตอบแทนไปได้ 655% นั่นเองนะครับ ถ้าเรามาดู 52 week range นะเพื่อนๆ อีกประมาณ 15% นะครับ ก็จะทำ 52 week high ได้นะครับเพื่อนๆ forward PE หุ้นนี้อยู่ที่ประมาณ 56.34 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแพงนะเพื่อนๆ และหุ้นนี้เป็นหุ้นที่เน้นการเติบโตนะครับ ไม่มีปันผลนั่นเองนะครับ Market Cap ตอนนี้เพื่อนๆ เป็นหุ้นที่อยู่ในขนาดกลางนะครับ พ้นหุ้นที่ขนาดเล็กมาพอสมควรนะเพื่อนๆ พร้อมที่จะเติบโตเป็นหุ้น large cap หรือว่าหุ้นใหญ่ได้ในอนาคตนะเพื่อนๆ ก็ใครที่เห็นโอกาสก็อาจจะรีบเก็บก่อนที่เขาจะเติบโตไปมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆ เรตติ้งจากนักวิเคราะห์นะก็มีทั้ง buy ทั้ง hold นะครับปนๆกันไปนะครับ ในส่วนของ valuation เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับแพงมากนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ F เลยนะครับ อัตราการเติบโตเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ อัตราการทำกำไรเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับโมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างเข้าทางของ ELF มากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไตรมาสเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเรามาดู earning history กันหน่อยดีกว่านะครับ ไตรมาสที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะเพื่อนๆ ย้อนให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาแล้วกันนะครับเพื่อนๆ จากEPS จาก 0.14 นะเพื่อนๆ ก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ มีปีหนึ่งที่ EPS ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็ drop ลงมาแล้วก็อยู่โซนๆนี้นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในส่วนของการเอาชนะไตรมาสเนี่ยก็มีแค่ 1 ไตรมาสเท่านั้นเองนะครับที่พลาดไป นอกนั้นก็เอาชนะไตรมาสได้ตลอดนะเพื่อนๆ ในส่วนของ EPS นะครับ และในส่วนของ revenue นะเพื่อนๆจาก 59 million ครับ ปัจจุบัน 321 million ก็ถือว่ากี่เด้งแล้วอ่ะเพื่อนๆ โตเยอะมากนะครับ พิจารณาการเติบโตต่อปีนะเพื่อนๆ ไม่มีไตรมาสไหนที่เติบโตเป็นตัวเลขติดลบเลยนะครับ ก็ถือว่างบการเงินสวยแล้วก็ดีมากๆนะครับ ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่เติบโตเป็นตัวเลขหลักเดียวนะครับ แต่ก็ยังคงรักษามาตรฐานในการเติบโตได้ตลอดนะเพื่อนๆ ในเชิงของ revenue เนี่ยเอาชนะตลอดนะครับในทุกๆไตรมาส ก็ถือว่างบการเงินผ่านแล้วนะครับสำหรับหุ้นนี้เชื่อใจได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคู่แข่งของหุ้น ELF Beauty กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าคู่แข่งคนสำคัญครับ อันนี้ผมคัดมาครับ ที่เพื่อนๆคิดว่าน่าจะรู้จักนับ และหุ้นเหล่านี้เนี่ยเป็นหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดของอเมริกานะครับ ก็จะได้เทียบกันแบบยุติธรรมหน่อยนะครับ ถ้าจดทะเบียนอยู่ในตลาดอื่นๆ อย่างของฝรั่งเศสของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเทียบกันไม่ได้ซะทีเดียวนะครับ และเพื่อนๆอาจจะซื้อได้ยากนะครับ ก็เลยเปรียบเทียบกันแค่ในตลาดของอเมริกานะเพื่อน ก็จะมี ELF เนาะ มี Coty นะครับ มี Ultra นะครับ มีEstee Lauder นะครับ แล้วก็มีInter Parfum นะครับ อันนี้ Market Cap ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ มี Estee Lauder ที่โดดมานะครับ โตมากกว่าเพื่อนนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดู total return กันหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดู year to date ดีกว่าครับ ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดนะเพื่อนๆ ก็คือหุ้นของ ELF นั่นเองครับนำมาเป็นอันดับที่ 1 เลยนะครับ เติบโตไป 32.6%ครับ ในขณะที่หุ้นอื่นเนี่ยติดลบหมดเลยนะเพื่อนๆที่ระยะ 1 ปีนะครับ ก็ยังคงเป็น ELF นะเพื่อนๆ 121% อ่ะ โหดมากนะครับ 3 ปีอ่ะ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หุ้นอื่นอ่ะโตแค่ 20% อ่ะ โหดจริงๆนะครับ ที่ระยะ 5 ปีนะเพื่อนๆ 5 ปีหุ้นนี้ฟาดไป 1,570% นะครับ ในขณะที่หุ้นอื่นยังไม่พ้น 100% เลยนะครับ ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะครับ ถึงว่ามีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้า ELF อย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างไว้ใจได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเรามาดูเรตติ้งกันหน่อยดีกว่านะครับเพื่อนๆดูเทียบกับเพื่อนๆของเขานะครับที่นำมาเทียบกันนะครับ ทีนี้Quant Factor Grade นะครับ เกรดจาก Seeking Alpha นะครับที่เขาวิเคราะห์มาครับ ในส่วนของ Valuation เนี่ย ELF กับ Estee Lauder เนี่ยแพงมากนะครับ แพงที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของอัตราการ growth เนี่ย ELF เนี่ย growth ค่อนข้างดีครับ ดีที่สุดเลยนะครับ อัตราการทำกำไรเนี่ยยังแพ้หุ้น Ultra อยู่นะครับเพื่อนๆ ส่วนโมเมนตัมเนี่ยเข้าทาง ELF มากที่สุดนะครับ ในส่วนของ EPS เนี่ยก็พอๆกันนะเพื่อนๆ อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้เรามาดู Return กันหน่อยนะเพื่อนๆเป็นตัวเลขให้เพื่อนเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็ที่ระยะที่เราเทียบให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนาะ ให้เพื่อนๆเก็บสัก 5 ปีเนี่ย หุ้นนี้เนี่ยโอ้โห 15 เด้งได้อะเพื่อนๆ สุดยอดจริงนะครับ เนี่ยการลงทุนระยะยาวเพื่อนๆมันทบต้นไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยู่ยาวพอนะ เพื่อนๆจะได้รับการตอบแทนจากหุ้นที่เติบโตแบบนี้ได้แบบสะสมเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอะไรที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ไอเดียในการลงทุนระยะยาวนะครับ ก็ไม่ได้ว่าการลงทุนระยะสั้นไม่ดีเนาะ แต่การลงทุนระยะยาวเนี่ยจะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็ลดอัตราการขาดทุนได้มากกว่านั่นเองนะครับเรามาดูอัตราการเติบโตของหุ้น ELF เนาะ ก็อยู่ใน segment ของ Cosmetic นะเพื่อนๆนะครับ การเติบโตต่อปีเนาะ เนี่ยแรกๆนะครับ เข้าตลาดมาก็ไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับ ไม่ค่อยรู้จัก No Name นะครับ เข้าตลาดมานะครับ จุดเปลี่ยนของเขานะครับ อยู่ที่ปี 2022 เพื่อนๆ เหมือนจะได้รับอานิสงส์อะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมไม่ได้ตามข่าวหุ้นจริงๆนะเพื่อน แล้วก็ค่อยโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้นนะครับ มีวิกฤตเข้ามาท้าทายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พุ่งกระฉูดเลยทีเดียวนะเพื่อน เนี่ย Market Cap ทะลุ 11 billion 12 billion เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตกลงมานะครับ และปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 10 billion นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนดูการเติบโตต่อปีนะครับ เข้าตลาดมาปี 2016 ใช่ไหมนะครับ 2 ปีแรกเนี่ยก็ยังไม่ทำกำไรเนาะติดลบนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยโหโตระเบิดในทีเดียวนะเพื่อนๆก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก่อนไปดูจังหวะราคานะครับ เรามาดูพื้นฐานของหุ้นนี้กันหน่อยนะเพื่อนๆว่าทำไมเนี่ยหุ้นนี้ ถึง ต้องพิจารณาเพื่อนพื้นฐานมีดียังไงนะครับ ผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟัง สั้นๆแล้วกันนะครับ พื้นฐานของ ELF เนี่ย ลูกค้ามีความแข็งแกร่งนะเพื่อนๆ ELF Beauty เนี่ยมีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างจงรักภักดีนะเพื่อนๆแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับ หรือว่า Gen Z Gen Millennial เนี่ยชื่นชอบผลิตภัณฑ์ที่มีความย่อมเยานะครับ มีความประหยัดแต่คุณภาพดีนะครับ ELF เนี่ยเขามีการตลาดที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะเพื่อน บริษัทมีกลยุทธ์การตลาดที่ค่อนข้างดีนะครับ โดยเน้นการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะครับ แล้วก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ซึ่งช่วยสร้างการรับรู้นะครับ ความต้องการในผลิตภัณฑ์เข้าถึงคนในวงกว้างนั่นเองนะครับ รวมถึงบริษัทเนี่ยค่อนข้างมีนวัตกรรมครับ ELF Beauty เนี่ยเขามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะเพื่อนที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ แถมมีการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะเพื่อนๆ ช่วยให้บริษัทเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับ ทั้งช่องทางของการขายปลีกนะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับ เข้าถึงลูกค้ามากขึ้นก็ขายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้โอกาสการเติบโตของหุ้นนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ตลาดเครื่องสำอางอย่างที่ผมให้เพื่อนๆดูเทรนด์ไปเนาะ ตลาดเครื่องสำอางเนี่ยมีการเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตลาดเครื่องสำอางทั่วโลกเนี่ย ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับที่เติบโตนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าราคาประหยัดนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่คนเข้าถึงง่าย แล้วก็ซื้อง่ายใช้ง่าย แล้วมันต้องใช้ซ้ำอ่ะเพื่อนซื้อทุกเดือนซื้อต่อเนื่องนะครับ ยิ่งชอบก็ยิ่ง จงรักภักดีต่อแบรนด์แบรนด์นั้นนะครับ แล้วก็อันที่2ครับ การขยายตลาดของ ELF เนี่ยค่อนข้างส่งผลต่อการเติบโตของบริษัทได้ดีนะครับ โดยเฉพาะในตลาดเอเชียนะเพื่อนๆซึ่งเป็นตลาดเครื่องสำอางที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าตีตลาดเอเชียได้เนี่ยโหการเติบโตไม่รู้จะโตได้มากแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยถ้าบริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คนทุกเพศทุกวัยนะครับ ความต้องการที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะเพื่อนๆ ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายนะครับ หรือผลิตภัณฑ์ที่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติน่าจะทำให้ครองใจคนได้มากขึ้นนะครับ รวมถึง personal branding นะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพื่อนๆ ถ้า ทำ personal branding ดีนะครับ คนก็จะเปลี่ยนใจไปใช้แบรนด์อื่นได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับ และให้เพื่อนๆพิจารณาความเสี่ยงหรือว่าความท้าทายของหุ้นนี้นะครับเพื่อนๆ ตลาดเครื่องสำอางเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแข่งขันรุนแรงนะครับ ทั้งใน ประเทศที่มีผลิตภัณฑ์ local อยู่แล้วนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เขาเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ การที่เราจะไปตีเอายอดขายมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะเพื่อนๆ และถ้าเราสู้แบรนด์ที่เขาแข็งอยู่แล้วไม่ได้เนี่ย แบรนด์ของเราเนี่ยอาจจะได้รับความเสียหายหรือว่าอาจจะถูกเบียดจนถูกลืมไปได้เลยนะครับ รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในอนาคตนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เช่นการซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น ก็อาจจะส่งผลต่อร้านค้าขายปลีกนะครับ ซึ่ง ELF ก็มีการขายปลีกในส่วนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ รวมถึงความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ ความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็จะส่งผลต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคนั่นเองนะครับ อย่างที่สินค้าอีคอมเมิร์ซหลายๆตัวโดนนะครับ สินค้าพวกค้าปลีกหลายๆตัวโดนครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับ ทีนี้พอเราได้ข้อมูลทั้งหมดของ ELF แล้วนะครับ เรามาดูราคาของ ELF กันหน่อยนะครับว่าเราจะเข้าเก็บที่ราคาเท่าไหร่ดีนะครับสำหรับคนที่มีหุ้นนี้อยู่แล้ว หรือคนที่กำลังจะเข้าหุ้นนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่มีหุ้นนี้นะครับ แต่รู้สึกสนใจมากๆนะครับ ถ้ามาดูราคาย้อนหลังแล้วนะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่เนี่ย ปรบมือเลยนะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับ โกรทดีมากเพื่อนๆ ลงมาได้แป๊บเดียวก็ไปอีกละ ลงมาได้แป๊บเดียวก็ไปอีกละนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ และไตรมาสที่ออกมานะครับ ก็บูสต์ให้หุ้นเนี่ยเอาชนะแนวต้านไปได้นะเพื่อนๆ เนี่ย ราคาถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บนะครับ แนวรับเดิมเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างสูงไปหน่อยนะครับ ให้เป็นไอเดียแล้วกันเพื่อนๆ เผื่อชนะแนวรับนี้ไปได้ก็พิจารณาไม้นี้ไว้นะครับ 189 นะเพื่อนๆ พิจารณาไว้ก่อนกรณีที่หุ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าหากหุ้นย่อลงมาก็รอไม้นี้ดีกว่านะครับ ที่ 154 นะครับ 132 แล้วก็ 110 นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เนี่ย time frame day นะ ถ้าเราลองมาดู time frame week กันหน่อยดีกว่านะครับ โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆ time frame week ก็นึกเสียดายนะครับ มารู้จักหุ้นนี้เมื่อตอนสายไป <laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละโอกาสในการเติบโตของตลาด beauty เนี่ยก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ก็ไม่มีช้าไปหรอกเพื่อนๆ หากเราเข้าทันนะเพื่อนๆ เนี่ย ตั้งแต่เข้าตลาดมานะ แทบจะเป็นพาราโบลาเลยนะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอทำให้เพื่อนๆได้รู้จักหุ้น ELF Beauty มากขึ้นนะครับ อย่าดูถูกตลาดของเครื่องสำอางนะเพื่อนๆ ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์อีกทีนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ